สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมุมมองสไลด์แบบต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับมุมมองสไลด์แบบต่างๆนะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูสอนไปทั้งหมด 5 มุมมองใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะสาธิตแล้วก็อธิบายมุมมองต่างๆของโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ แต่นักเรียนจะเห็นว่ารูปที่นักเรียนดูนะคะ จะมี 5 มุมมองใช่ไหม อันนี้จะเป็น Windows เก่านะคะ แต่วันนี้เราจะเป็น Windows 10 นะคะ คุณครูจะอธิบายว่าแต่ละมุมมองมีอะไรบ้างนะคะนักเรียนดูนะ อย่าลืมนะว่ารูปนี้มี 5 มุมมอง แต่ Windows ที่นักเรียนจะเรียนวันนี้มีทั้งหมด 4 มุมมองด้วยกันค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม PowerPoint ใช่ไหมที่คุณครูบอกไปว่าครั้งที่แล้วเราเรียนทั้งหมด 5 มุมมองนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะเปิด Microsoft PowerPoint ให้นักเรียนดูและอธิบายไปด้วยนะคะมุมมองอยู่ตรงไหนนักเรียนคะมุมมองจะอยู่ด้านขวามือตรงนี้จะมีทั้งหมด 4 มุมมองนักเรียนคะ อันนี้มันแล้วแต่นะคะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ Windows นะคะว่านักเรียนใช้คอมพิวเตอร์ Windows รุ่นอะไรนะคะ อันนี้เป็น Windows 10 มุมมองก็จะมีแค่ 4 มุมมอง แต่ถ้าเป็น Windows รุ่นเก่าๆนะคะ จะมีทั้งหมด 5 มุมมองด้วยกัน แต่คือนักเรียนคะ มุมมองของแต่ละ Windows นะคะ มันก็จะไม่แตกต่างกันเลย แล้วแต่ความสะดวกนะคะพูดถึง Windows พูดถึงมุมมองที่ 1 ค่ะนักเรียนอันนี้จะเป็นมุมมองปกตินะคะนักเรียน ก็จะคือจะเป็นหน้าแบบนี้เลย เอาไว้ใส่รูปภาพ ใส่ข้อความสามารถแก้ไขใส่เอฟเฟกต์ได้อะไรปกติเลย อันนี้เราใช้ปกติอยู่แล้วมุมมองนี้ ต่อไปคุณครูจะพูดถึงมุมมองที่ 2 จะเป็นตรงนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยม 4 อันตรงนี้ อันนี้จะเป็นตัวเรียงลำดับสไลด์นะคะคุณครูคลิกเข้าไป นักเรียนจะเห็นว่าสไลด์ต่างๆจะขึ้นมาหมดเลย เห็นไหมคะเห็นไหม อันนี้เป็นมีทั้งหมดกี่สไลด์คะ 49 สไลด์ นักเรียนคะ มุมมองนี้เราสามารถมองสไลด์ได้ทั้งหมดเลย แล้วเราก็สามารถเห็นว่าอย่างสไลด์ที่ 1อันนี้สไลด์ที่ 1 ใช่ไหม อันนี้มีการเพิ่มอะไรไปมั่งนะคะ ถ้าเราใส่มีเสียงใช่ไหม ถ้ามีเอฟเฟกต์มันก็จะขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณครูลองทำเอฟเฟกต์ให้นักเรียนดูก่อน ไปที่มุมมองปกตินะคะ แล้วไปที่คำว่าการเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวนี่รอยเข้า อันนี้คุณครูทำให้ดูนะคะอันนี้เราใส่เอฟเฟกต์ไปแล้ว แล้วเรากลับไปที่มุมมองแบบเรียงลำดับสไลด์นะคะ เมื่อกี้เราใส่อันไหนคะ อันที่3นี่นักเรียนเห็นไหม เอฟเฟกต์ขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะมีสีจะแตกต่างจากสไลด์อื่นนะคะ ก็คือเป็นสีแดงขึ้นมา เพราะว่าเราคลิกที่สไลด์ที่3อยู่ ต่อไปเราจะพูดถึง มุมมองนี้ อันนี้จะเป็นมุมมองการอ่าน เดี๋ยวคุณครูลองคลิกนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปนะคะ อันนี้ เห็นไหม อันนี้จะเป็นมุมมองที่3มุมมองการอ่านค่ะนักเรียน อันนี้จะเล่นมาเลยนะคะ สไลด์ของนักเรียนจะเล่นแล้วก็จะขึ้นมา เราสามารถอ่านได้นะคะ แต่เราไม่สามารถแก้ไขได้ต่อไป สไลด์สุดท้ายและ มุมมองสุดท้ายเป็นมุมมองนี้ อันนี้จะเป็นมุมมองการนำเสนอส่วนมากนะคะ นักเรียนจะใช้อยู่แค่2มุมมองก็คือ มุมมองแบบปกติก็คือหน้านี้ นักเรียนจะสามารถแทรกอะไรก็แล้วแต่ก็คือทำมุมมองนี้ แต่ถ้าเป็นมุมมองนี้นักเรียนก็คือเป็นการนำเสนอ สไลด์ของนักเรียนเองก็คือเป็นการนำเสนองาน ไม่งงใช่ไหมทั้งหมด4มุมมอง อันนี้คุณครูเปรียบเทียบให้นักเรียนดูนะคะว่า Windows 10 จะมีแค่4มุมมอง ส่วน Windows 7 Windows 8 อะไรเงี้ย มันจะมีทั้งหมด 5 มุมมอง วันนี้เราได้เรียนรู้มุมมองรูปแบบต่างๆของสไลด์ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่ได้สั่งการบ้านเพิ่มนะคะ แล้วก็นักเรียนคะอย่าลืมส่งใบงานของครั้งที่แล้วด้วยที่เป็นมีรูปมีอะไรนะ มีทั้งหมด 5 ข้อใช่ไหมนักเรียนอธิบายมา ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งไลน์ส่วนตัวของคุณครูด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ย้ำอีกทีนะคะ ไม่มีการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ